สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้นไปเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆตลอดทั้งวันเลยนะครับ แต่ว่าดัชนีเองก็ยังสามารถที่จะรักษา ระยะในการยืนแดนบวกได้ตลอดทั้งวัน ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาเขียวสดใสเนี่ยแทบจะทุกตลาดเลยทีเดียว ก็ได้แรงหนุนมาจากเรื่องของความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน แล้วก็การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ก็มีการชะลอตัวลงในหลายๆประเทศ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดสิบสอง รายด้วยกันนะครับ ก็ลดลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการระบาดในประเทศ ยี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็มาจากการตรวจเชิงรุก สี่สิบแปด ราย มาจากต่างประเทศ สาม ราย โดยไทยนั้นจะได้รับวัคซีนนะครับ ในล็อตแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็การประชุมศบคชุดเล็กในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการเตรียมผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติม แล้วก็จะนำเสนอให้กับที่ประชุมศบคชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ ปิโตรเคมี แล้วก็อาหาร ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมครับ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของ อี เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่เพิ่ง เซ็นสัญญาสินเชื่อ Green Loan กับทางด้านของ เอ ดี บี ไปวงเงินเนี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้ ต้นทุนทางการเงินของ อี เอ นั้นลดลงเยอะเลย แล้วก็เงินที่ได้ตรงนี้จากการ กู้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะนำไป เพิ่มประสิทธิภาพ ในโรงไฟฟ้าโซล่านะฮะ แล้วก็ ลงโรงไฟฟ้าพลังงานลมด้วย แล้วก็จะมีการขยายโครงข่ายสถานีชาร์จ อี วี ด้วยนั่นเอง ส่วนทางด้านของ พี ที ที จี ซี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่มีการประกาศงบไตรมาสสี่ ปี หกสาม นั้นดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจ Olefins นะครับ แล้วก็ธุรกิจ Aromatics ก็ถือได้ว่ามีผลประกอบการที่ดี แล้วก็มีกำไรจากสต็อกน้ำมัน แล้วก็รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนั่นเอง ทางด้านของ ซี บี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าปี หกสี่ นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮต่อเนื่องจากปี หกสาม ที่คาดว่ากำไรจะเติบโตได้ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากยอดขายที่เติบโตได้ดีทั้งในและก็ต่างประเทศ รวมถึงธุรกิจรับจ้างผลิต แล้วก็การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย ทางด้านของ เอส ที จี ที วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาส สี่ ปี หกสาม นั้นจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยของถุงมือยางในประเทศนั้นก็มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา แล้วก็ทางด้านของปริมาณขายก็ดีด้วยจากความต้องการถุงมือยางที่ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของ เอส ซี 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 วันนี้ราคาหุ้นยังแรงต่อเนื่องบวกขึ้นมาอีก หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่มีการรายงานงบไตรมาส สี่ ปี หกสาม นั้นกำไรดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะว่า มาร์จิ้นสูง แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยัง ไม่มีการรับรู้การขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์เหมือนในไตรมาส สี่ ปี หกสอง ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของ Triple I วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ ห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกที่มาจากเรื่องของตัววัคซีน ซึ่งตัว Triple I นั้นก็มีความพร้อมในการที่จะขนส่งวัคซีนทางอากาศมานั่นเอง ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็มีทางด้านของ Delta ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ราคาหุ้นนั้นกลับมา ลงแรงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้ขึ้นไปแรง ก็เนื่องจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นมีการขยายเวลาการใช้เกณฑ์ Cash Balance ของหุ้น Delta ออกไปอีก ถึงวันที่ แปด มีนาคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและทำให้ทางด้านของราคาหุ้น Delta วันนี้ปรับลงมาแรงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านหุ้น โอ อาร์ วันนี้ติดลบไป สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ชะลอความร้อนแรงลงหลังจากที่ปรับขึ้นมาแรงต่อเนื่อง สอง วันติด ซึ่งราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมารุนแรงของ โอ อาร์ เลยทำให้มีโอกาสที่จะติด Cash Balance ด้วยเหมือนกัน ส่วนทางด้านของหุ้นแบมวันนี้ติดลบไป สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นมาต่อเนื่อง สอง สัปดาห์ ก็มาจากความคาดหวังงบไตรมาส สี่ ปี หกสาม ที่น่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนทางด้านของหุ้น ซี โอ แอล วันนี้ติดลบไปอีก สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ปรับลงแรงต่อเนื่องกันอีกวันหนึ่ง ซึ่งทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองก็มีการแจ้งว่า ซี โอ แอล นั้นจะซื้อขายวันสุดท้ายเนี่ย สิบเก้า กุมภาพันธ์ ก่อนที่จะมีการสั่งเพิกถอนหุ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทางด้านของ หุ้น U วันนี้ติดลบไป สิบหกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็การปรับลงแรงนี้มาจากการประชุมบอร์ดแล้วก็มีมติที่จะเพิ่มทุนด้วยการออกหุ้นบุริมสิทธิ์ให้กับทางด้านของผู้ ถือหุ้นเดิมแล้วก็ขายแบบ พี พี หรือว่า จำกัดกลุ่มบุคคลด้วย แล้วก็นอกจากนี้เองยังจะมีการเพิ่มทุนด้วยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนเพื่อที่จะรองรับการปรับสิทธิ์ของตัววอร์เรนต์ด้วยนะครับซึ่ง การเพิ่มทุนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเยอะ เลยทำให้ราคาหุ้น ยูในวันนี้ก็เกิด Dilution Effect ขึ้นมาทันทีเลย ส่วนทางด้านของหุ้นไทยคมวันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มของบริษัท ซึ่งตลาดเองก็มีการประเมินว่าในปี หกสี่ นี้ผลประกอบการของตัวไทยคมเองน่าจะยังขาดทุนปกติอยู่ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาสัมปทาน หลังทางด้านหลังจากที่ทางด้านของสัญญาสัมปทานนี้หมดลงไปนั่นเอง เลยทำให้ราคาหุ้นไทยคมวันนี้ก็ตอบสนองในเชิงลบนั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ